พายุเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หากระแดดเมื่อวานนี้ ทักทายสบายดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้องเฮ็ดหยังเนาะสองเฒ่านะสงสัยคันนาขาด <laughs> พากันลิฟอยู่ไร่นาบ่ อันนี้บรรยากาศนำทางพี่น้อง รอบๆทางอ้าเขาก็เจ้าออกแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ฝน ใครอยู่มันโกะนะก้มแล้ว
ทางทางนั้นยังโก้บ่แหละทางนั้น
เออใครใครแล้วมันก้มค่ะมันเป็นอันนั้นอันฝนตกแล้วมันสีเป็น
งามเลยเขาเลย
บ่เต็มงามอยู่นี่ออกเลยเด้
บ่ได้ถามบ่เรียนเดียว คือสิมาบ่ไหวแต่เขาสิเฮ็ดก็บ่ลงให้นาแล้วบ่ไหวแหละ
เขาสิบเอ็ดแต่เป็นพญาของเขาเจ้าคือบ่เห็นเป็นเนาะ
มันเป็นน้ำเขา พวกเขาดอน
เขาซุมเฮาอะเป็นพยาธิพี่น้องเฮ็ดได้เจ้าว่าเขาสิบเอ็ดบ่จักตัวนี้
นี่เขาเจ้าจะเป็นกัน
เอ
เขาสิเฮ็ด
อนี่เออตัวนี้เขายังว่าของแม่น บ้านหลังใหญ่พฤหัสพี่น้อง
อ่าเพลงใหญ่ลังโต
ปาดโธ่ บ้านหลังใหญ่กำลังสร้างทางเมื่อนาสาวสุปนีพี่น้อง
บ้านสาวสุปนี
<laughs> บ้านนาสาวสุปนีค่ะ ในอนาคต
ใหญ่นี่แหละกระท่อมลังน้อยนึงพอ
พฤหัสเทพไทยว่าอยากได้แบบนี้เด้ ใกล้สิฮอดหน้าเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะสิพาลงไปยามหลีอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งแห้งบ่น้ำเต็มไหนา จะว่าปลาเต็มหลีบ่จัก เมื่อเบิ่งหลีเมื่อเบิ่งหลีกับปูนะที่เต็มหลี <laughs> ปาดพี่น้อง สงสัยเจองานหนักแล้วพ่อกับลูก โอ้ขาดอีกแล้วเนี่ย คันหน้าขาดพี่น้องเอ้ยโหพ่อใหญ่กับลูกเขย เจองานหนักแล้วงานนี้ อื้อหือ น้ำฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง เต็มไห่เต็มคัน ปาดโธ่ จะเห่าแม่ทำไมลูก เออ น้ำลวดเมื่อคืนนี่ หิวบ่ฮะ หิวบ่ไปมา อืมเหยียบตีนแม่ <laughs> แหลนมาหับพี่น้องเลย หมาเฝ้านาสามตัว มาหอดนาแล้วพี่น้อง ฝนตก ป้าดเถอะ จักได้ปลาหรือบ่บุ กระปู อืม ลูกเคยกับพ่อเฒ่าเพิ่นพากันไปยามก่อนเลยพี่น้อง ปลาขอปลาดุก
มันโตใหญ่
อ่าเสียแต่มันตัวน้อย อาโกยพี่น้องจ้าให้เด ได้อยู่ได้จ้า ลี่สาวสุปนี ได้สิพาลงไปยามอีกรอบพี่น้องอันนี้จะเป็นปลาขอปลาดุกพ่อใหญ่ยามก่อน น้ำห้วยแล้วมันก็สิเบิดเลยพี่น้องเอ้ยไปยามมันสิบ่มีเด้อบาทนี่ จะทำยังไง ฮะ กินปลาหลี่จ้าเอาเมื่อ เอาคืนเมื่อเลย อ่า ตัวใหญ่ๆพี่น้องอยู่ในกล่องนี่ป๊าดสำแขนนี่ โอ้โห โอ้ปลาดุกใหญ่สองตัว ปลาดุกใหญ่สองตัวพี่น้องเด้พอเด็ด
ปลาขาวนะเนาะช่างเป็น
เอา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  เอาพี่น้องจ้ากระปู กระปู กระปูปลาเค็งก็มีสองตัวหนึ่ง เอาเอา
มีปลาดุกมีปลาโข
เอาพ่อ ปลาโถ น้ำยังแห้งอยู่บ่พ่อ น้ำยังแห้งอยู่บ่ สาวสุปนีก็สิลงไปยามพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่สิเมื่อ พ่อใหญ่จะเมื่อแล้วจะเอาเมื่อยังอันนั้นน่ะเมื่อตากทุดินบ่ พ่อใหญ่มาก่อนกับลูกเคยสิเมื่อแล้วบัดนี้ ใส่สิได้บาทนี่เมื่อ ระวังไม้กินเด้อปลาน่ะ ว่าสิเอามาหมกเอาเมื่อซะ อืม เบิ่งแน่ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง น้ำจนเต็มเบิด ท่วมสวนนั่น หญ้าเบิด โอ้ย เดือนนี้ไปซื้ออันพุยมาใส่หญ้าก่อนมั้งเนี่ย หญ้าเลยบ่ใหญ่บ่ได้ใส่พุย ตัวงามตัวบ่งาม สิพาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดอีกก่อนพี่น้องเอ้ย สิไปเบิ่งเห็ดไข่หมองเฮาเอามื้อนะ เด้มื้อน่ะซาซุปนี่เกี่ยวนี่นี่แหละยาเฮามันป่งแล้วเด้ เอาปุ๋ยซื้ออันซื้อเป็นโลมาใส่บ่ถึงมัน บ่ไหวซื้อเอาเป็นกระสอบโลดบัดนี้ เด้ มันล้มพี่น้องเอ้ย โอ้โหมันล้มหมดเลย นี่ดิออกที่นี่เลยเฮ็ดนะไปเบิ่งก่อน ใช่แหละตากล้องเราก็ไปก่อนแหละ ตากล้องไปหาก่อน ว้าวพี่น้องสามีเด้อจ้า นี่เลยจ้านี่เลยนี่เลย ว้าว ห้าสองสามพี่น้องสองสามพุ่นพุ่นพุ่น เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อันนะอันนะโอ้โห จะได้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าอาโถ เดี๋ยวหาสิก่อนเด้อดู เบิ่งเบิ่ง หาเบิ่งอีกก่อน มีจักอันวะ โอ้ยมันจิทันบ่พี่น้องเอ้ยนี่นะโตกินเฮ็ดนะ นี่ อันเด้ นี่นะ กินเบิดเลยเด้ เด็ดเอา นี่ คนที่ท่านได้กินพี่ทั้งพี่น่ะพี่น้องมันกำลัง หาแนวมาปกไว้ซะว่าเป็นอะไรอันนี้ มันคือผู้ดีกระเทินแท้พี่น้องบักหลายๆนึงเด้ เฮ็ดไข่เด้อันนี้นะพี่น้อง โอ้ นี่ก็แม่นพี่น้อง อันเด้ ยังเป็นจูมอยู่ เฮาบ่ต้องเอามันนะมันแรงจังมาเอา เอาแต่ดอกใหญ่มันเนาะ หาเบิ่งอีกก่อนเด้อพี่น้อง หักคือเก่าหั้นแหละคันเฮาบ่เอาผัด แมงไหม้กิน ดิ เนาะ ป่าตัวนี้แหละพี่น้อง จะเก็บแล้วนะ พี่น้องจ๋า นี่เลยหนึ่ง จับกล่องเองขออนุญาตหลายๆพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว อืมขี้ดินออกมาหมดเลย เพ่งขี้ดินมันพี่น้องเลย แต่ว่าเขาเก็บมือเดียว ขี้ดินมันเป็นเชื้อเชื้อเห็ดนะพี่น้อง นี่ เป็นเชื้อเห็ดเชื้อเห็ด มันก็ไม่เอา นี่ ว้าว เอาด้วยพี่น้อง จักสิได้ยังโอ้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 ดอกนี้ ดอกนี้เทาพี่น้อง ว้าวใช่เลยโอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่ขาวโพด ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เขาสิถือมาได้สบายในกระตากระบุงก็บ่เอา พี่น้อง ยุง ยุงก็พอยุงสองสี่หาดอกพี่น้องเอ้ย ไปน่ะบ่เอาดอก ตายตายตาย โอ๊ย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  อืมอืมอืมโอ๊ย มันอยู่ในข้างหน้านี่ดิพี่น้องเอ้ย อืมยุงกินตาย บ่ได้เอาแนวมาใส่พี่น้องเลย เอาซามก่อน เอาซามก่อนเด้อจ้าอู้ตายได้ล่มล่ม <laughs> อันนี้คือดินตอนอ่า สาวสุปนีอัน ถมตอนนั้นเด้พี่น้อง ที่ให้รถมาถมเนาะ แล้วก็หว่านหญ้าใส่ แล้วก็หว่านหญ้าใส่ บัดนี้ข้างขั้นอัน ขั้นหน้าขั้นคู่ผัดมีเฮ็ดไข่ออกพี่น้อง ป้าดโถ่ มันก็อยากสีลมๆอยู่ได้ เฮาเฮาดูดขี้ดินมาใส่ได้พี่น้องย่างก็สีลมๆบุบะบุบะ ตะกี้แห้งบ่ได้ประโยชน์พี่ยัง น้องทรายดุดเป็นหนอง น้ำก็บ่อยู่ เฮ็ดนาก็บ่ได้ มองนี่ก็ออกได้พี่น้อง แต่ว่าหญ้ามันหลายเลยมันก็บ่อยากออกเลยเด้เฮาหากะ พ่อเพิ่นหากะตัดมื้อนะ ต้องตัดให้มันเป็นจักหน่อย หกลายมันก็ออกบ่ได้ นี่เลยนี่ก็ได้พ่อป่นจะได้พี่น้องเอ้ยนะบักลายนะ หกดอก ห้าดอกหกดอกก็พ่อป่นเฮ็ดไข่ พอได้จ้ำ ปาดบรรยากาศดีสิเอางัวออกเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ลงยามลียามต้อน อืมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้าพี่น้อง อากาศดีหลาย อยู่ที่สปปลาวเด้อจ้าพี่น้องเด้อ อยู่ที่บ้านคันธจารย์เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขตเด้อน้องสลาสุขนี่เป็นคนสะหวันนะเขต เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ถาม น้องอยู่บ้านใดน้อว่าซั่น อยู่สะหวันนะเขตเด้ออ้ายเด้อ มื้อนี้เมื่อคืนนี่ฝนตก บ่แม่นตอนคืนดอกพี่น้องประมาณตีเออเที่ยงคืนเมื่อคืนนี่เที่ยงคืนฝนตก ทีนี้ก็เลยปลาลงหลีพี่น้องแต่ว่าเมื่อกี้นี่พ่อยามไปก่อนแล้วกับ กับน้าเคยเพิ่นมายามก่อนแต่เด็กๆพู้น บัดนี้ก็สิเป็นรอบของสาวสุนีลงไปยาม <laughs> ลุ้นกันว่ามันจะได้ไหมคุณพ่อเอาไปหมดแล้วปลานะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวเราสิลงไปยามจ้าพี่น้อง ไปเดี๋ยวสิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้สิก่อนสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ รอติดตามชมช่องสุปรณี Official เดี๋ยวจะได้ดูว่ามีปลาลายสำใดพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเมืองไกลกะ ออกมาเลาะนำผู้เจ้าผู้เจ้าออกมาก็ออกมานำ <laughs> บ๊ายบาย